สวัสดีครับ มื้อนี้นาคาฟาร์มสกลนครนะครับ จะพามาชมผลงานพ่อพันธุ์บราห์มันอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการจ่ายลูกของเพิ่นนะครับ ว่าดีส่ำใดนะครับ นั่นก็คือพ่อ KF31 นะครับ พ่อพันธุ์งัวบราห์มันที่ได้รับความนิยมนะครับ สูงสุดนะครับ อีกตัวหนึ่งในยุคนี้นะครับ เป็นงัวที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เป็นพี่ชายพ่อ KF68 นะครับ เจ้ากาลิดนะครับ เพิ่นเป็นพี่ชายพ่อเดียวกันนะครับ แต่คนละแม่นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับว่าเพิ่นส่งลูกเป็นจั่งใดนะครับ จุดเด่นนะครับของพ่อนี่ก็คือว่าเพิ่นจะมีแข้งขาที่ใหญ่นะครับ โตใหญ่ โครงสร้างใหญ่นะครับ เนื้อหนังดีนะครับ สำหรับงัวเกษตรกรบ้านเฮาที่มีโครงสร้างน้อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปปรับแก้นะครับ เพิ่มโครงสร้างนะครับ เพิ่มกระดูกเพื่อที่จะให้เวลาขายก็จะมีราคาขึ้นนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าเพิ่นส่งลูกจั่งใด ไปเลยครับ